ให้ลุงดูลุงตื่นแล้ว
กินมาเลย
เอาลุงตื่นแล้ว มาเต้นไปเลย
นู่นนู่นนู่นดูเขาทำอะไร
ร้องเพลงด้วย
เนียนเต็มเลย
เต้นสวยๆ อย่าเล่นของที่เอาของมาให้แม่มา
เอานะเอง เอายกมือ ยกมือด้วยยกมือด้วยยกมือด้วย
ยกมือด้วย เอาแบบนักเลงนักเลงเต้นยังไงนักเลงเมาอ่ะ
เอาไหนคนเมาเต้นไง
เร็วเวลาแม่เมาพาเต้นยังไง หน้าเวทีอ่ะเร็วเร็ว เข้าไปไม่ได้ในทีวีเดี๋ยวแม่พาไปเต้น
เข้าไปในทีวี คิดถึงตาม
เอาคนมาค้างใดมาค้างเต้น
เอาหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
หันหน้ามาทางนี้สิ เต้นสวยๆหันหน้ามายกมือสวยๆด้วย
วัน
จบแล้ว จะเปิดให้อีก
เดี๋ยวถ้วย
เอาสาวน้อยร้อยเอ็ดเหรอ
ชอบตอนเราเอ็ด
สี่
บอกตอนลำเทปไปไอ้นี่ หน่อย
เวลา 8 นาฬิกา
มาแล้ว
เอาเดี๋ยวไปให้ไปอยู่ในโทรทัศน์เอาเต้นแล้ว
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมาแมลงสาบมาก่อน
มีลูกแจ็คต้อย
บานยมโม
แจ็คต้อยเบอร์
แม่ใส่ครูสละอะไรเหรอ
หมดแล้วไป
ช่องโทรทัศน์ ที่เก่งก็ต่อว่ะ
ไปเต้นก่อนไปเต้นก่อน
ต้องเป็นใจ
มาแล้วมาแล้วแมลงสาบจะมาแล้ว
อ่านจบแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเลย เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ตอมดำนะ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่านออก
นี่
เป็นแบบนี้ทุกฉบับเลย
ใช่
เมนั่ง
เอาสอยหมอลำน้อย อายิ้มหวานหวานด้วยเต้นอ่ะ
หันหน้ามา
หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามานี่ หันหน้ามาทางนี้
เอาทำมือด้วยมือ
ยกมือด้วย
บรม
ก็อย่ากินสิ
บมา
อย่าเพิ่งกิน
บมาเออกันเสน่ห์กันเลยเจ๊เจี๊ยได้เนาะ
เออ
อย่าเพิ่งกินสิเต้นก่อนสิ
นาย
มันก็ยุบท้องมันก็ยุบแต่เนี่ยกินด้วยเต้นด้วยมันก็อิ่มไม่เป็นหรอกแต่เนี้ย
แม่ใครชื่อนายแพงอ่ะ
ไม่รู้จัก
พอแองงอแพงอ่ะ
ไม่รู้จัก
นายแพง นายแผงหรือนายแพงอ่ะ พอ
อือหือ
เอาหันมาทางนี้ดิ
หกมันเต็มบ้านอ่ะมาเต้นตรงนี้ เอามาให้แม่แล้วจะติดคอ ร้องเพลงร้องเพลงก่อน
เรียน
อ่ะเต้นเลย
ไหนแอะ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 ดิ
ไม่เอา
มีความ
แอะแอะเร็ว
ของที่ไม่กินอ่ะไม่ต้องหยิบเลย
เอาถือแล้วเต้นไปด้วยเอาถือ
เกี่ยว
ถือไว้ถือไว้แล้วก็เต้นด้วยอ่ะ
เอาเต้นเออ
อย่ากัดสิ เต้นเต้นดีๆ
เนี่ย
หันหน้ามาทางนี้ยิ้มหวานด้วย
หันหน้าไปใส่ลุงหันหน้าใส่ลุง
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานด้วยเวลาเต้นเอามือยกมือด้วยยกมือด้วย
ยิ้มหวานๆก่อน อย่า
มันอยู่แจกงูเราอยู่แจกงู เบิ้งดูเลย
ร้องด้วยสิเพลงอ่ะ
โอ้ ไอ้จำบ้านเลย กี่รองเราเลย
<laughs> โอนอยู่ตะจอซีดีตุกเอาอยู่มือ
เดี๋ยวเต้นแล้วเดี๋ยวอัดซีดีให้ดู
จูนโตโจ้กะจี้ช่องเจ็ด โอ้
ส่งไปรายการจ้อจี้เหรอ ซุปเปอร์แก๊ก
วันอาทิตย์ ที่
อยู่จอจีเจ้งเล่มมาบันเมีย บันเมียหอง
ของ50 ตังค์
พ
เอออัดจูนมือ
ศ 200 2005
เอาตบมือตบมือเพลงจบแล้วตบมือเอาส้มมาวางไว้ก่อน
ค่ำ
ตบมือไม่ได้ยินเลยอ่ะเอาส้มวางไว้ก่อน
เจอ
เอาม่วงมาไว้เอา
ไม่ได้ยิน
เวลา
กระโปรงลงมาแล้ว
เอามาวางไว้ก่อน
นาฬิกาทำบุญ
เออเอาอันนั้นวางก่อน
เวลา